มาแล้วครับทุกคนก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะต้องขอโทษทีนะครับพอดีไม่ว่างฮะ เดี๋ยวมาย้อนดูศึกดวลประจำสัปดาห์กันเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับที่เราสามารถชนะตัวบัคของเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับก็คือคุณบอจูนั่นเองนะฮะในศึกดวลปีศาจ เดี๋ยว ID ไปแจกท้ายคลิปแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมาดูความมันในศึกดวลปีศาจกันก่อนนะครับ ผมงงนะว่าชนะมาได้ยังไงนะครับ เนี่ยฮะเขาเร็วกว่าด้วยนะ โอ้โหโซนิกแต่ละคนสับด้วงนะฮะเริ่มมาเทแรกโซนิกบอจูได้เปิดก่อนนะครับฝังสีเงาฮะสับเข้ามาที่ด้วงของเรา6,100,000ยุงแดงเข้ามาไล่โจมตี เกวินเข้ามาไล่เตะโดนสะท้อนกลับไป25ล้านนะฮะแล้วก็ฝังสีเงาจากโซนิกของเราสับสวนขึ้นไปบ้างนะฮะปาบเข้าให้5,800,000นะครับ เกวินไล่เตะสวนขึ้นมา สะท้อนกลับมาที่3ล้านนะครับคลื่น super telekinetic จากเกริวกันชูฝั่งเขาฮะ9ล้านยุงแดงเข้ามาไล่โจมตี เกริวผมเข้าสู่ไม่ยอมพิเศษไป1รอบแล้วนะฮะตามด้วยอาชูราคลั่งครับระบำคลั่งพีด้าฮะทุบเข้ามาที่ฟินิกแมนของเรา11ล้านนะครับเสียชีวิตไป1ชีวิตนะ มาฮะถึง turn ด้วงของเราบ้างนะครับ ระบำคลั่งพีนาศฮะ ultimate skill ทุบเข้าไปที่ยุงแดงปาบเข้าให้6,900,000โอ้โหโคตรเบาเลยอะ เบามากนะฮะแล้วก็โดนด้วงฝั่งเขาเข้ามาไล่โจมตีนะฮะระบำคลั่งพินาศทุบสวนขึ้นมาที่10,400,000นะฮะเอ้าทำไมเบาจังวะคลื่น super telekinetic ฮะจากเกลิวฝั่งเราอ๋อผมรู้ละทำไมฝั่งเขาทุบเบาจังนะฮะ เดี๋ยวมีเฉลยเดี๋ยวมีบอกนะครับ ฟินิกแมนเสียชีวิตลุกขึ้นมา ultimate skill ล้วงแถวหลังเข้าไปครับหงลูกไฟบรรลัยกันครับ ulti เข้าไปจังหวะนี้3,700,000โซนิกแล้วก็เกลิวฝั่งเขาเข้าสู่มิตรพิเศษ ตามด้วย ultimate skill จากโบรอสฝั่งเขาฮะระเบิดถล่มดาว ulti เข้ามา1ที12ล้านฮะฝั่งเขาก็เข้าสู่มิตรพิเศษไปหลายตัวเหมือนกันนะ เพราะว่ากิกกี้ของโบรอสเข้ามาระเบิดนะฮะเราก็ด้วงเราสะท้อนขึ้นไปดวงเราเข้าไปไล่โจมตีปาบเข้าให้14,700,000นะฮะ เตะวายุสลาตันจากเกวินครับ ulti เข้ามา เอาด้วงไปหลบได้นะครับติด stun ไป3ตัวด้วงเราไม่โดน stun นะแล้วก็ไล่โจมตีสวนขึ้นไปครับรอบที่2ระบำคลั่งพินาศนะทุบเข้าไปเข้าสู่มิตรพิเศษนะครับทีมเราเข้าสู่มิตรพิเศษไป5ตัวเลยนะครับเหลือแค่ด้วงนะยังไม่เข้าสู่มิตรพิเศษนะครับ ยุงแดงเข้ามาไล่โจมตีฮะกำลังออกจากสู่โหมดไม่ยอพิเศษนะครับแต่ละตัว เด้งกระเด้งกระเด้งขึ้นมาโอเคฮะเข้าสู่ turn ที่2นะครับ ฝังสีเงาจากโซนิกฮะไม่มีกิกี้ของโบลอสมารับ damage แล้วนะมาดูว่าฝั่งเขาจะโดนสะท้อนตายไปเกือบทั้งทีมหรือเปล่าฮะจะเข้าสู่ไม่ยอพิเศษกี่ตัวครับ เกวินไล่เตะปาบเข้าให้เข้าสู่ไม่ยอพิเศษไปทั้ง5ตัวเลยนะฮะเหลือแค่ดวงฝังสีเงาฮะโซนิกของเราสับสวนขึ้นไป7,600,000ครึ่งหลอดนะแต่ไม่ตายนะครับฝั่งเราก็โดนสะท้อนตายไปเหมือนกัน ต่อด้วยขึ้น super telekinetic ฮะจากเกริวกันชุบ buff กระหน่ำสีแดงให้ทั้งทีมยุงแดงเข้ามาไล่โจมตี แล้วก็ตามด้วยเกวินไล่เตะฮะ ต่อด้วยด้วง ultimate skill เข้ามาครับระบำคลั่งพินาศฮะทุบเข้ามาที่ราชาน่านฟ้าของเราปาบเข้าให้ ยุงแดงเข้ามาไล่โจมตี มาถึง turn ด้วงของเราแล้วนะฮะ ไปครับผมทุบเข้าไปที่ยุงแดงครับ ระบำครั่งพินาศจังหวะนี้ฮะ ทุบเข้าไปที่ยุงแดง7,500,000เก็บยุงแดงฝั่งเขาไปได้ฮะเกวินไล่เตะแล้วก็ด้วงเข้ามาไล่โจมตีระบำครั่งพินาศทุบเข้ามาอีกหนึ่งที11 ล้านนะครับโดนสะท้อนตายไปทั้งทีมเลยนะเหลือแค่ด้วงตัวเดียวนะครับฝั่งเขาจังหวะนี้5-1นะฮะระบำครั่งพินาศทุบมารอบที่2นะครับ ปาบเข้าให้โอ้โหสะท้อนแรงมากนะด้วงเราโกวิสึตอกส้นไปหนึ่งทีฮะ ราชานั้นฟ้ายิงลูกไฟเข้ามาเลือดเด้งขึ้นมาเต็มหลอดนะฝั่งเขาเข้าสู่ turn ที่3นะครับฝังสีเงาจากโซนิกของเราสับเข้าไปน่าจะสะท้อนตายเองนะเนี่ย10 ล้านฮะ ตุ้มโอเคฮะเหลือแค่โกเคสึฟินิกแมนแล้วก็ด้วงของเราบางครั้งพินาศจากด้วงฝั่งเขาฮะทุบเข้ามาที่โกเคสึยังติดโล่อยู่นะไปฮะแล้วก็ถึง turn ด้วงของเราบ้างนะครับระบำครั่งพินาศฮะ ไปครับทุบเต็มๆเข้าไปที่ด้วง15,900,000นะครับเลือดหลอดแรกหายไปแต่ว่ารีขึ้นมาได้นะแล้วก็ไล่โจมตีสวนขึ้นมานะครับ ตูม10 ล้านโอ้โหโดนตีเบามากนะครับด้วงเรา โดนตีเบามากนะฮะโอ้โหลูกไฟบรรลัยกันจากฟินิกแมนนะครับ ulti เข้าไปที่3,200,000แล้วก็ไล่โจมตีอีกหนึ่งทีระบำครั้งพินาศฮะ ทุบเข้ามาที่ฟินิกแมนของเรา10 ล้านนะครับลงไปนอนโกอิสึออกจากโหมดไม่ย่อพิเศษแล้วก็ตอกส้นสวนขึ้นมาเข้าสู่ turn ที่4นะครับระบำครั้งพินาศฮะทุบเข้ามาที่โกเคสึโกเคสึเราน่าจะลงไปนอนกองกับรากมะม่วงนะครับ6,700,000เอ้ายังไม่ตายนะฮะ โอเคดวงของเราเข้าไปทุบครับระบำครั้งพินาศน่าจะเข้าสู่ไม่ย่อพิเศษนะครับปาบเข้าให้16 ล้านไม่เข้าว่ะ โอ้เลือดเยอะเหมือนกันเนี่ยแล้วก็โดนไล่โจมตีสวนขึ้นมาครับจากดวงฝั่งเขา ทุบเข้ามา10 ล้านโอ้โหเลือดด้วงเราแทบไม่ลดเลยนะ ฟิงแมนหงลูกไฟบรรลัยกันครับ บินขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ปล่อยลูกไฟลงมาครับจังหวะนี้3,100,000นะฮะแต่ว่าโดนไล่โจมตีสวนขึ้นมาระบำครั่งพินาศฮะน่าจะเหลือตายเกิดอีกหนึ่งรอบนะฟินิกของเราโอเคฮะแล้วก็เข้าสู่ turn ที่5นะครับระบำครั่งพินาศฮะมาดูด้วงเราจะทุบเข้าที่เท่าไหร่ครับปาบให้จังหวะนี้โอ้โหทุบไม่เข้าเลยนะ โอ้โหสุดยอดนะครับแล้วก็ถึง turn ด้วงเราเข้าไปทุบนะฮะ15 ล้านเข้าสู่ไม่ยอดพิเศษไปนะด้วงของเขาเข้ามาไล่โจมตีฮะหนึ่งรอบระบำครั้งนี้ทุบส่วนขึ้นมา10 ล้านดูดิทุบทีละ10 ล้าน10 ล้านเงี้ยเลือดผม2 หลอดก็30 กว่าล้านแล้วนะ ยังไงก็ไม่ตายนะครับ ฟินิกแมนเข้าไป ulti แล้วก็โดนด้วงฝั่งเขาไล่โจมตีสวนขึ้นมา ปาบเข้าให้เรียบร้อยฮะครบแล้วนะตาเกิดฟินิกแมนเข้าสู่ turn ที่6นะครับระบำครั่งพินาศฮะ น่าจะ10 ล้านอีกแน่นอนตูม <laughs> โอเครู้แล้วชนะเพราะอะไรด้วงฝั่งเขาเอาด้วงผมไม่ลงนะครับน่าจะจบ turn ที่10แล้วก็ทำให้ผมชนะไปได้ แล้วก็ตัดมาที่ turn ที่ 10 นะครับระบำคลั่งพินาศฮะจากด้วงฝั่งเขาทุบ2ทีเลยนะทุบเข้ามาที่10ล้านนะฮะเดี๋ยวก็หิวเลือดขึ้นมาเต็มหลอดนะครับด้วงเรา ulti สวนคืนไปบ้างนะครับระบำคลั่งพินาศฮะงัดหน้าสวนขึ้นไป16ล้านนะปิดท้ายด้วยการไล่โจมตีจากด้วงฝั่งเขาฮะระบำคลั่งพินาศงัดสวนขึ้นมาที่10ล้านนะครับเรียบร้อยฮะเลือดเราเยอะกว่านะก็เลยทำให้เราชนะไปได้นะฮะ แล้วก็ได้แชมป์ฝั่งปีศาจไปนะฮะในอาทิตย์นี้โอ้โหก็คือด้วงเรามันอุปกรณ์ครบเซตอ่ะก็คือเซตนี้นะครับเซตจักรกลนะ ก็คือลด damage ที่ได้รับ 30% ใช่ไหมแล้วก็จะมี op ตรงรองเท้านะครับถ้าช้ากว่าฝั่งศัตรูจะลด damage ไปอีก 12% ก็คือด้วงผมเนี่ยจะโดนลด damage ไป 42% นะ ปกติโดนทุบที่ 16-17 ล้านนะแต่นี่ทุบมา10ล้านลดไปโคตรเยอะเลยนะครับ โอเคฮะมาฮะผู้โชคดีที่ได้รับ ID นี้ไปนะฮะเดี๋ยวจะประกาศคนที่ได้ไปเลยนะเพียวๆคนเดียวเลยนะครับนี่ก็คือพลังของ G-Not นะครับอยู่ที่ 2,519,586 นะครับ และคนที่ได้รับ ID นี้ได้แก่ คุณโนเนมนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมทักมาเอารหัสแล้วก็ password กับพี่นะส่วนคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเดี๋ยวมีรหัสเดี๋ยวมีรางวัลมาแจกเรื่อยๆนะฮะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมที่คอยติดตามกันมาตลอดนะฮะทั้งคนเก่าและคนที่เพิ่งมาใหม่นะครับยังไงก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ รางวัลจะมาแจกจะเป็นอะไรก็ติดตามกันไว้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ